บ้างแต่ว่าพอได้มารู้ก่อนน่ะแล้วพอเจอประสบการณ์ไม่เคยกระทบได้เลย มันก็อัปเกรดไปอีกนึกออกไหมแต่คนสุดท้ายทำไมรู้ไหมก็ต้องมาเพียวอยู่ดีก็ต้องมารู้อยู่ดี ก็แล้วแต่การเลือกทุกคนไงสมมุติว่าถ้าไปแบบไม่เพียวเนี่ยคือคุณครูต้องบอกประโยคนี้ก่อนถ้ามันไม่ได้ตกผลึกเพียงแท้จริงแล้วก็สรุปตีความกันไปด้วยตัวเองอีกเนาะมันก็คือไปอีกโยชน์นึงเลยพอไปอีกโยชน์นึงประสบการณ์ในพวกนั้นเนี่ยก็เลี้ยงไปเลี้ยงไข่ไปจนแบบว่าโอ้โห60-70บางคนยังไม่ได้กลับมารู้เพียวมารู้เพียวทีหลังนะลูกเข้าใจปะเนี่ย แต่สุดท้ายก็คืออยากจะรู้เพียวอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องกลับมานั่งฟังขุกศีลธรรมที่เพียวที่ใช่อยู่ดีไงเพื่อได้กลับมาเป็นตัวเองเนาะ เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ โคตรเคลียร์
แต่โดนตบให้เจ็บก่อน <laughs> ถึงจะได้ขึ้นมาข้างบนน่ะ สุดท้ายทุกคนก็ขึ้นมาข้างบนอยู่ดี เพราะนั้นใครได้รู้ก่อนก็สวรรค์ก่อนเนาะ
ใครหูไวตาไวมาทางนี้ก่อนได้เลย
ใช่ใครไวต่อแสงเนาะทุกคนต้องไวต่อแสงนะลูกนะ ยิ่งพูดก็คือยิ่งลึกแล้ว ถ้าเล่นไม่ถึงเวลาก็ต้องเด้งออกไปก่อนถูกต้องเลยลูกจริงๆนะของแพงมีเกลื่อนกาดเนาะแล้วก็สิ่งที่พูดนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าตรงในชีวิตอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นเรื่อง